สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถ คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยพร้อมใช้งานหนึ่งคันนะครับ สมาชิกท่านใดเน้นหารถไว้ใช้งาน ลองมาชมคันนี้ครับ Toyota Soluna Vios นะครับ ปี สองพันสาม เป็น หนึ่งจุดห้า ตัว S นะครับ ท็อปสุดในรุ่นนะครับ ลองชมดูได้ครับ สวยสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ คันนี้เก็บงานให้ทุกระบบนะครับ เรียกว่าซื้อไปใช้งานได้อีกเลยนะครับ ประหยัดทนทานอึดแน่นอนนะครับ รุ่นนี้ ตัวนี้นอกจากจะเป็นเครื่อง พันห้าร้อย แล้วนะครับ ยังบวก แอล พี จี ให้ไปอีกหนึ่งชุดนะครับ ระบบหัวฉีดใช้งานกันได้สบายแน่นอนนะครับ ไมล์ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น นะครับ หาไว้ใช้งานนะครับ คันนี้สวยสมบูรณ์มากๆนะครับ เป็นล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส พวงมาลัย Power นะครับ กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้านะครับ สวยเนียนหาไว้ใช้งาน หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เจรจาต่อรองเอานะครับ รถอยู่ที่คลองสามปทุมธานีนะครับ ย่านรังสิตนะครับ ชอบสนใจเน้นโทรเจรจานะครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่เน้นหารถใช้งาน ใช้ง่ายอึดทนดูแลสบายนะครับ และก็ที่สำคัญประหยัดสุดๆด้วยครับ ลองเช็คลองชมดูได้นะครับ สมาชิกที่ใช้ แอล พี จี อยู่แล้วนะครับ น่าจะเข้าทางนะครับ ยางยังใช้งานได้อีกนานนะครับ ช่วงล่างเก็บมาให้เรียบร้อยนะครับ ไม่มีดังแน่นอน ไปดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพ จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ รถสวยสมบูรณ์ประมาณนี้นะครับ ยางก็ประมาณปี สองพันยี่สิบ นะครับ ยังใช้งานได้สมบูรณ์ทุกจุดนะครับ ภายในเป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะครับ เน้นๆว่าตัวนี้สวยครับ แล้วก็มีกุญแจรีโมทด้วยครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากๆนะครับ สมาชิกเน้นหารถไว้ใช้งานอำนวยความสะดวกให้กับตนเอง ให้คนในครอบครัวใช้ หยิบจับใช้สอยง่ายดายไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำมันนะครับ ตัวนี้รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ หนึ่งจุดห้า ออโต้ ติดแก๊ส แอล พี จี รับรองว่าใช้งานกันได้ยาวๆครับ ส่วนสำหรับใครที่ไม่มั่นใจ แอล พี จี ก็ต้องไปศึกษาหาความรู้นะครับ เพิ่มเติมนิดหน่อย ท่านก็จะได้ใช้รถได้อย่างสบายใจนะครับ มีวิธีการใช้ครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบและสนใจหรือเปล่านะครับ แต่สำหรับคนที่ใช้งานอยู่แล้ว ถูกตาถูกใจจัดได้เลยครับ สภาพสวยๆ ลองชมลองเช็คดูนะครับ เนียนๆแบบนี้ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทขึ้นอยู่กับสมาชิกนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube เจรจาต่อรองได้เลย สมาชิกที่อยู่บ้านไกลนะครับ เราสามารถจัดส่งให้พี่น้อง ตรวจสอบเช็ครถที่หน้าบ้านได้เลยนะครับ ทดลองขับ เช็คสภาพ เจรจาต่อรองพูดคุยกันดูนะครับ สำหรับรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่อึดทนนะครับ ไม่แพ้กับพี่ของเขานะครับ พี่เขาก็จะเป็น Altis นะครับ กว้างขวางใหญ่กว่า แต่ตัวนี้จะตัวซอฟต์ลงมานิดนึง แต่เครื่องยนต์ของ Toyota ตัวนี้อึดทนแน่นอนครับ ไม่ต้องกังวลครับ สวยสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ รับประกัน เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบนะครับ ลองชมลองพิจารณาดูได้เลยครับ สวยเนียนครับ ห้องเครื่องเดิมๆครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อแน่นอนครับ ไปดูรถทดลองขับหรือสนใจจริงโทรเจรจาสอบถามคลิกลิงก์ไลน์กันดูนะครับ ขอรูปเพิ่มวิดีโอคอดูก็ได้นะครับ คันนี้รับประกันว่าถึงบ้านสมาชิกแน่นอน ขอบพระคุณมากๆนะครับ คันนี้สวยนะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับ